สวัสดีครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มสวัสดียามเย็นๆไปทุกพื้นที่ทุกกลุ่ม เพื่อน สมาชิก ชาวเกษตรทุกช่องทุก พื้นที่ด้วยนะครับผมที่กำลังรับชมทาง YouTube ในขณะนี้ด้วย วันนี้ก็จะพามาดูข้าว หอมมะลิ105นะครับผมหลังจากที่ เราเจอฝนมา2 วัน 2 คืนนะครับผมก็เพิ่งมาช่วง <coughs> บ่ายๆวันนี้ นะครับผมที่เขาเรียกว่า เพิ่งได้เจอแดดนะครับวันนี้มาดู ระดับน้ำกันด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็น ข้าวหอมมะลิ105ที่กำลังถอดรวงนะครับผมที่ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม ของผมก็ถอดรวงช้าหน่อยนะครับผมพอ ลง หว่านข้าวก็น่าจะเดือนมิถุนาแล้วนะครับผมก็หว่านช้า ครับหว่านช้านะครับผม แล้วก็ข้าวรอบนี้ก็ ดูจะบางตาหน่อยนะครับก็ส่วนมากจะเป็นหญ้าซะมากกว่า แต่ก็ จะมองไกลกว้างๆนะครับผมช่วงนี้มันเริ่มเย็นแล้วเนาะมันก็เลยจะมืดหน่อยนะครับ ก็ เขาเรียกว่าช่วงเข้าฤดูหนาวเนาะ ปลายฝนต้นหนาวก็จะมืดไว นะครับผมนี่ก็เป็นบิงนี่ก็บิง ที่รองรับน้ำจาก บิง บนนู่นนะครับบิงบนก็จะเป็นข้าวคค61ก็ ปีนี้ก็จังแรงมาก่อนนะครับแรงจนข้าวตายหมดเลยครับ ข้าวตายมีแต่หญ้านี่ตัดต้นข้าว แล้วก็ตัดต้นข้าวนิ่ง <coughs> ขออภัยครับ จุดไหนที่ เขาเรียกว่าต้นข้าวไม่ แข็งแรงหญ้าควบคุมเยอะก็จะไม่ค่อยก็จะตายไปเลยนะครับอย่างจุดนี้ครับไม่ ก็ยังไม่เหมือนอย่างที่เห็น อันนี้ข้าวหอมมะลิ105เป็นข้าวไวต่อแสงเขาเรียกเป็นข้าวไวต่อช่วงแสงนะครับ เป็นข้าวที่ ขึ้นน้ำ ต่างจากข้าวพวกจำประเภทข้าวกอขอนะครับกอขอเป็นข้าวอายุสั้นข้าวกอขอ อายุสั้นเป็นข้าวที่ไม่หนีน้ำ เป็นข้าวที่ไม่ขึ้นน้ำนะครับผมถ้าจมแล้วก็ เสียหายแน่นะครับสำหรับข้าวกอขอนะครับอย่างส่วนข้าวหอมมะลิ105เป็นข้าวที่ ข้าวไหวแต่ช่วงแสงนะครับผมก็จะเป็นข้าวที่ ขึ้นน้ำ ให้น้ำขึ้นระดับไหนท่วมมาขนาดไหนนะครับผม ถ้าท่วมแล้วก็หลากไปอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าท่วมขังนี่ก็ เสียหายเหมือนกันนะครับผม อันนี้ระดับน้ำของผมตรงนี้นะครับผมระดับน้ำนี่ก็จะอยู่ที่ เกือบ1 เมตรนะครับผมบางจุดก็เมตรกว่าๆเลยนะครับโซน เหตุผลที่ บิงนี้ทำไมลงข้าวหอมมะลินะครับเพราะจะเป็นที่รองรับน้ำ เป็นที่รองรับน้ำ จากบิงบนนู่นนะเป็นข้าวคค61จริงๆก็ทุกปีผมจะลงเป็นข้าวหอมมะลินะครับผม แต่ปีนี้คือเอาง่ายคือมีปัญหาทุกปี ปัญหาทางน้ำนะครับคือเราไม่รู้จะระบายน้ำไปทางไหนระบายก็มันก็จะมีปัญหากัน หลายพื้นที่อาจจะเจอเหมือนกันเนาะอย่างของผมก็เจอ คือเจอทุกปีครับเลยตัดปัญหา ไปว่า บิ่งบนก็จะเป็นกขนะครับผมเพราะเวลา น้ำมาแล้วก็วิทย์ลงบิ่งล่างนี้เป็นข้าวหอมมะลิ นะครับผมเพราะข้าวหอมมะลิจะเจอระดับน้ำสูงขนาดไหนก็ไม่มีปัญหาในช่วงนี้นะครับก็จะมีปัญหากับช่วงที่ใกล้จะเกี่ยวข้าวจะเหลืองนะครับที่เราต้องหาทางระบายน้ำออก จริงคือ ทางระบายน้ำที่ผมพาดูคลิป ก่อนๆนู่นนะครับผมก็จะอยู่ตรงนั้นก็เป็นท่อระบายลงไปข้างล่างนู่นนะครับ คือโซนล่างนั้นก็ <coughs> ขออภัย ก็ส่วนมากก็ ต่างคนต่างปิดช่วงนี้ข้าวเริ่มเหลืองแล้วเนาะคือเขาจะหวานก่อนผม แต่ก็การเห็นแก่ตัวคือจะเห็นทุกปีครับอันนี้ก็ญาติพี่น้องกัน ฝั่งก็ญาติพี่น้องกัน ทะเลาะกันทุกปีผมไม่อยากจะมีปัญหาผมก็เลย คือมันมีปัญหาทุกปีนะครับผมกับการระบายน้ำเนี่ยก็เพิ่งมาปิดถังน้ำยังมาเจอฝน ทั้งวันทั้งคืน เมื่อ เช้าก็เพิ่งหยุดเมื่อประมาณสักเที่ยงครับ นี่คือมันก็ระดับน้ำก็จะอยู่นี่เลยครับ ก็เพิ่มมาเรื่อยนะครับก็มาปิดปากท่อตรงนั้นก็ไม่รู้จะพูดภาษาอะไรกัน นะก็เลยปัญหามัน พูดมากอะ มันก็จะมีผ่านมีปัญหากันทุกปีนะผมเลย <coughs> ขออภัยผมก็เลย เลือกมา เป็น บิงล่างเนี่ยไว้รองรับน้ำนะครับผม บิงบนก็จะเป็นข้าวกข อาจจะเป็นกข61นะพรุ่งนี้ก็จะได้เกี่ยวแล้วนะครับผม แล้วก็ระดับน้ำฝนตกมาเมื่อคืน เครื่อง วิทน้ำเครื่องสูบน้ำก็พังซะด้วยครับ แล้วก็มาเมื่อคืนนะครับก็เพิ่ม เยอะเลยนะครับผมฝั่งนู้นที่เราวิทย์มารอบแรกก็ จมน้ำอยู่เหมือนเดิมพอดีอาแกกำลัง ของแกให้กำลังเอาเครื่องแกมาวิทย์ให้นะครับแกกำลังไปเอาเครื่องมาของอาแกก็ติดกับของผมนั่นนะ61นี่คือเหตุผลที่ทำไมผมจึงไม่ลง ทำไมลงปิ้งล่างลงข้าวหอมมะลิ ปิ้งบนลงข้าวกข61นี่ครับคือ ไม่อยากมีปัญหาเนาะคือเราเอาน้ำข้าวเริ่มสุกเราก็เอาน้ำมา ลงบิ้งนี้ข้าวหอมมะลิเพราะข้าวหอมมะลิของผมก็น่าจะนุนเกือบ สัก หลังวันที่15ผ่านไปนะครับก็อาจจะได้เกี่ยว อันนี้ก็เลยก็ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนปีนี้นะครับผม ปรับเปลี่ยนแผนก็ข้างบิงบนนี่ก็ เป็นข้าวกขอ บิงล่างก็เป็นข้าวหอมมะลิไปกินนะครับผม แล้วก็ เราวิดน้ำไปถึงเวลาเกี่ยวข้าว หอมมะลิ เราก็จะปล่อยน้ำลงมาข้าวกข61นะครับลงน้ำกข61เราก็จะได้ทำรอบต่อไปนะครับผม เราก็จะได้ตัด คือไม่ต้องมีปัญหากับญาติพี่น้องด้วยนะครับ <laughs> คือปัญหาที่ต้องแก้วัดปีนี้ก็เลยเอารูปแบบนี้ครับจริงๆทุกปีผมลงข้าวหอมมะลินะครับข้าวหอมมะลิ105เลยคิดไปคิดมาเราตัดปัญหาออกครับ เลยก็บิงบนนี่ก็ เอาเป็น คอขอนะครับผมบิงล่างก็เป็นข้าวหอมมะลิ ไปกักเก็บน้ำอันนี้ก็เพิ่งถอดรวงกันนะครับผม ก็อาจจะเริ่มมืดหน่อย เพราะ อย่างมา6 โมงเลยมืดมืดนะครับพอก็เร็วหน้าเริ่มเข้าหน้าหนาว เพื่อนสมาชิกหลายท่านที่ทำ นาปีแรกเนาะอย่างแถวมีพี่ท่านหนึ่งอยู่แถวสตึกบุรีรัมย์ ก็บอกว่าของผมเนี่ยน้ำ เลยประมาณหัวเข่าแต่ก็หัวเข่าก็ต้องดูครับผมว่า ตอนข้าวเริ่มเหลืองนะครับว่าเราจะเกี่ยวมือเกี่ยวรถนะครับผมแล้วก็ถ้าในช่วงนั้นถ้าฝนยังไม่ตก ซ้ำระดับน้ำมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับผม หรือถ้า มันลดช้าก็เราต้องมองหาทางที่ระบายน้ำ ออกเพื่อจะ การเก็บเกี่ยวจะได้สะดวกขึ้นนะครับผม คืออย่างข้าวหอมมะลินี่คือ อย่างนี้ครับคือระดับน้ำนี่คือเป็นเม็ดเลยนะครับผมก็จะ ชูคออยู่อย่างนี้ครับ โซนนี้ก็อาจจะต้นไม่ค่อยสูงมากนะครับแต่โซนติดวัดนั่นคือ เป็นป้องเลยครับสูงมากเลยครับ ขึ้นน้ำลอยตามน้ำเลยครับก็3 ข้อ 4 ข้อเลยครับ ถ้าจับตรงๆวัดก็ท่วมหัวนะครับ เพราะน้ำโซนนั้นคือเม็ดกว่า ครับระดับน้ำ นี่ปีนี้ก็พอได้กินอยู่นะครับผมตอนแรกก็นึกว่า จะไม่ได้กินซะแล้วนะครับ บิ่งนี้ผมทำมาทุกปีไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะครับผมทุกปีก็จะใช้เป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพราะน้ำมันจะเยอะครับ น้ำจะเยอะทุกปี น้ำมาปุ๊บคือจบเกมนะครับผมใส่ปุ๋ยไม่ทันเลยครับผมเพราะอย่างหนึ่ง น้ำก็จะไหลมาจากวัดด้วยครับก็ พระท่านก็ขุดท่อฝั่งโน้น จริงก็ไม่ใช่พระท่านนะครับ เป็นคณะกรรมการ ญาติพี่น้องนะครับผมมา ถามก็ตอนผมทำงาน ครับก็มีทุกวันเลยมีปัญหาครับกับระดับน้ำในบิ่งล่างเนี่ยครับผม ยิ่ง ปลายทางก็ต้น เราเป็นต้นน้ำนะครับผมก็ระบายไปทางนู้นก็ เขาก็ปิดนะครับคอยจะปิดท่อเลยก็ปัญหานี่ครับปัญหาก็เกิดขึ้นเรื่อยครับผม ขึ้นทุกปีปีนี้ก็เลย ตัดปัญหาไป นะครับเราก็ตัดปัญหาหนีปัญหา ก็ไม่อยากจะไปเนาะคนตั้งอยู่ แล้วก็ หาเรื่องไม่สบายอกสบายใจกัน นะครับก็เลยลองบิ่งนี่ก็เป็นข้าวกอขอ เพราะข้าวอายุสั้นนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดู นะครับผมพอดีได้รถ วันหยุดพอดี นะครับผมส่วนบิ่งล่างนี่ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิ ในที่ระดับน้ำอย่างเป็นเม็ดกว่านะครับระดับน้ำเม็ด สูงเป็นเม็ดเลยนะครับผม ตรงนี้คือปีนี้เราก็ไม่มีปัญหานะครับผมไม่มีปัญหา คือ แม้ว่าเขาปิดทางน้ำเพิ่งปิดไปเมื่อวานวันก่อนนะครับเมื่อวานตอนเย็น พูดแล้วก็ของขึ้นต่อ <laughs> ปุ๋ยก็แพง ราคาน้ำมันก็ขึ้น มาเจอ ญาติพี่น้องเจอ รูปแบบนี้ครับนะอาจจะเจอกัน หลายๆท่านเนาะอาจจะเจอรูปแบบนี้ คือถ้าคนทำนาทำเกษตรแต่เจอคนใกล้เคียงที่เข้าใจซึ่งกันและกันก็โชคดีไปถ้าเจอคนที่เห็นแก่ตัวก็ ถือว่า ต้องแก้ปัญหากันไปนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็พามาพูดมาคุยมาดูกันระดับน้ำกับข้าวหอมมะลิ105นะครับผม มาพูดถึงเหตุผลกันด้วยว่าทำไมผมต้องลงข้าว2ประเภทว่าจะเป็นกข61กับข้าวหอมมะลินะครับผม คือ เรา จะได้กักเก็บน้ำเพราะเรามัน ผ่านระบายน้ำไม่ได้นะครับผม ครับยังไงก็ฝากไปด้วยกับคลิปนี้ครับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผม เดี๋ยว จะทำคลิปให้ดูต่อเนื่องจนกว่าจะได้เก็บเกี่ยวด้วยนะครับกับข้าวหอมมะลิ105นะครับผมแปลงนี้ก็อยู่ประมาณ1ไร่1ไร่ กับ1งานนะครับผมก็น่าจะไม่เต็ม <coughs> อาจจะไม่เต็มเท่าไหร่ ทุกปี บิงล่างนี่ผมจะเก็บไว้กินก็ไร่กว่านี้ก็ได้เกือบ ได้เกือบเกวียนเหมือนกันนะครับผม แต่ปีนี้มันแล้งรอบแรกแล้งนะครับ เป็นทุกพื้นที่ทุก ภาคเนาะเพิ่งมาจังฝนตอนท้าย เหมือนกันนี่ครับระดับน้ำเลย เป็นรูปแบบนี้เลยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ก็เรียกเกษตรมือใหม่ทุกท่านเนาะที่ทำนาครั้งแรก ก็ เป็นกำลังใจให้ นะครับผม อาจจะ เจอปัญหาทางระบายน้ำอาจจะเจอปัญหาน้ำท่วมบ้างแล้งบ้างนะครับก็สู้ๆกันไปนะครับผมก็ค่อยศึกษากัน นะครับผม ก็มีหลายคลิปหลายช่องนะครับที่ ทำคลิปมาให้ดูเพื่อแลกเปลี่ยน ในการทำเกษตรทำไร่ทำนานะครับผม ครับฝากไปด้วยกับคลิปนี้ก็ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายคลิปในช่วงเก็บเกี่ยวข้าวกข61ให้ดูกันนะครับผม ครับฝากไปด้วยครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ